วิธีการจับคู่บลูทูธนะครับ NITA รุ่น R39 นะฮะเข้ากับ โทรศัพท์ iPhone iOS นะฮะ อันดับแรกครับ เราต้องใช้คู่มือนะครับ คู่มือที่เป็นแผ่นพับในกล่องตัวนี้นะครับ เริ่มเลยนะครับ โอเค เราต้องยิงทั้งหมด 3 บาร์โค้ดนะครับ บาร์โค้ดแรกคือ Factory Default บาร์โค้ดที่ 2 คือ Bluetooth HID Mode บาร์โค้ดที่ 3 คือ Pair Setting นะครับพร้อมแล้วก็ยิงเลย ก็กดเครื่องครับ ให้มันมีไฟขึ้นมาแบบนี้ครับ แล้วก็ยิงเลยครับ Factory Default Bluetooth HID Mode แล้วก็ Pair Setting ครับ เมื่อเรายิง Pair Setting แล้วเนี่ย ไฟที่ตูดมันจะกระพริบแบบนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจังหวะเนี้ยบน iPhone เราเนี่ย แล้วก็เข้าไปที่ Bluetooth ครับ แล้วก็สแกนค้นหาอุปกรณ์เลยนะครับ ชื่อเครื่องมันจะชื่อว่า Barcode Scanner HID ตัวนี้นะครับ ก็จิ้มเพื่อเชื่อมต่อมาเลยครับ เมื่อเชื่อมต่อได้แล้วนะครับ มันจะร้องติ๊ดเบาๆทีหนึ่งแล้วก็ไฟก็จะหายไป คือจะไม่มีไฟอะไรเลย เรียบร้อย อันนี้คือเชื่อมต่อแล้วนะครับ แล้วก็ลอง ยิงบาร์โค้ดเข้ามือถือเราเลยเข้าแอป อะไรก็ได้นะครับในที่นี้ผมจะเข้าไลน์นะ เข้าไลน์ แล้วก็จิ้มไปที่กล่องข้อความแล้วก็ยิงครับตุ๊ดนะครับ เรียบร้อยก็จะวิ่งเข้าไลน์ไปละ มีเรื่องหนึ่งนะครับ iPhone นะ เวลาเราเชื่อมต่ออุปกรณ์เนี่ยคีย์บอร์ดมันจะหายไปนะครับแบบเนี้ย แบบเนี้ย วิธีการนะครับ คู่มือมันจะมีเปิดอีกฝั่งหนึ่งนะ แล้วก็ดูตรงนี้ครับ ที่มันเขียนว่า Bluetooth HID Mode Function เนี่ย มันจะมีเกี่ยวกับคีย์บอร์ดของ iOS อยู่นะครับ อันแรกเนี่ย ยิงทีหนึ่ง ลองยิงนะ ตุ๊ดนี่คีย์บอร์ดจะโผล่มาแบบนี้นะครับ ยิงอีกทีหนึ่งมันจะหุบไป นี่ นะฮะ อันนี้คือยิงทีหนึ่งเปิด ยิงทีหนึ่งหุบมาบางทีเราแบบว่า เราลืมสลับภาษา บนมือถือเราให้เป็นภาษาอังกฤษแบบนี้ถ้าเราสลับเป็นไทยไว้แล้วเราไปยิงบาร์โค้ดเนี่ย มันจะเพี้ยนนะฮะ นี่มันจะเป็นแบบนี้ ถ้าเราลืมสลับภาษานะ เห็นไหมเราก็ต้องเรียกคีย์บอร์ดขึ้นมา แล้วก็สลับ เป็นอังกฤษก่อนแล้วค่อยยิงนะครับ มันถึงจะไม่เพี้ยนนะ โอเค แล้วก็บาร์โค้ดที่2นะครับ มันจะเขียนว่า disable double click HID keyboard นะครับ อันนี้เดี๋ยวข้ามไปก่อน เอาอันที่3ก่อน enable ก่อน ตรงนี้เป็นการที่เรายิงแล้วอ่ะ ยิงนะ enable double click ถ้าเรายิงไงปุ๊บ ถ้าเราอยากมีคีย์บอร์ดขึ้นมาให้เรา double click ปุ่มยิง2ครั้ง จึ๊กจึ๊ก นี่คีย์บอร์ดก็จะโผล่มาแบบนี้ครับ ถ้าให้มันดับไปแล้วก็ double click จึ๊กจึ๊กนะครับโอเค ถ้าเราไม่ชอบใช้ฟังก์ชันนี้แล้วก็เป็น disable มันนะครับ ไอ้ตรง disable เนี่ย มันก็จะไม่มีละ นั่นเองนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราตัดบลูทูธไปแล้วก็ต่อใหม่ เปิดบลูทูธใหม่มันจะต่อของมันเองนะครับ เดี๋ยวทดสอบให้ดู ลองปิดบลูทูธที่มือถือนะจึ๊ด มันจะดับไปแล้วก็จะมีไฟน้ำเงินกระพริบ แบบนี้ครับ คือถ้ามีไฟน้ำเงินกระพริบเนี่ย ให้รู้เลยว่ามันหลุดการเชื่อมต่อแล้ว ลองเปิดบลูทูธใหม่ เปิดบลูทูธตึ๊บนะครับ นี่ครับ มันจะต่อของมันเองเลยนะครับ แล้วก็พร้อมใช้งานนะครับลองยิง เนี่ย ไม่ต้องไปจับคู่ใหม่นะเวลาเปิดปิดบลูทูธนะครับแค่นี้เลยนะครับสำหรับการใช้งานกับโทรศัพท์ที่เป็น iOS นะครับผม ขอบคุณครับ